ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรบ้านเจ๊ค่ะ วันนี้เห็นคุณสามีอยากทานเลยจัดให้เลย น้ำซุปหอมหวาน ไก่นุ่มๆ น่าทานมาก ใครที่อยากหาเมนูไว้ทานกันทั้งครอบครัว หรือทำให้คนที่บ้านทานแล้วก็เมนูนี้เลยค่ะ ไปจดสูตรกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยซุปก้อน ซี่โครงหมู เครื่องตุ๋นยาจีน ใบเตย กระเทียมดอง รากผักชี หัวไชเท้า ตีนไก่ ข้อไก่ น้ำตาลกรวด น้ำกระเทียมดอง จากนั้นช้อนฟองออกค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มไปสักพักนะคะ แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปได้เลย ปรุงรสต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ คนได้เลยค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเลย กลิ่นหอมมาก ตุ๋นทิ้งไว้เลยค่ะ 30 นาทีให้เปื่อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยลูกชิ้นหมู คนต่อให้เข้ากัน ยิ่งคนยิ่งหอมดีเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาลวกเส้นกันค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป วันนี้เจ๊ทานเส้นหมี่นะคะ ลวกน้ำก่อนให้แป้งหลุดแล้วก็นำลงไปลวกค่ะ ต่อด้วยใส่ถั่วงอก เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย ใส่กระเทียมเจียว คนได้เลยค่ะ ให้เข้ากันดีเลย ต่อด้วยใส่น่องไก่ลงไป ตีนไก่ ข้อไก่ใส่ตามที่ชอบเลยค่ะ ลูกชิ้นหน่อย ราดน้ำซุปหอมๆ คือเข้ากันดีมาก โรยต้นหอมซอยหน่อย ปรุงพริก กระเทียมเจียว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่น่าทานมาก เห็นแล้วท้องร้องมาก ใครอยากเอาสูตรบ้านเจ๊ไปทำตามก็จดสูตรเข้าครัวด่วนๆเลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ